ช่วงฮาลาลล้านนานะครับเนาะ
จะปาไปไหน
จะปาพี่น้องไปดูวิถี
ครับ
นะครับ ความเป็นมาของมัสยิด และก็ปาไปเดินชม
ครับ
เดินชิมนะครับ ร้านน้ำชาในพื้นที่ย่านช้างคลานนะครับ
อ๋อ เจียงใหม่เฮาครับเนาะ
ครับผม ไปเชิญรับชมครับผม
รับชมครับ
ครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เขตเทศบาลก็มีมัสยิดทั้งหมดจำนวนสี่มัสยิด วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเยือนย่านช้างคลาน ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีการรวมตัวของพี่น้องมุสลิมต่างชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นจีนมุสลิม มาลายู ปากี หรือพี่น้องประทาน แต่ในพื้นที่พี่น้องส่วนใหญ่คงสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่อพยพมาจากบังกลาเทศนะครับ หรือเรียกกันตามเชื้อสายว่าชาวบังกะลี ก็มีมัสยิดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนแห่งนี้ ชื่อมัสยิดอันจาเมียะช้างคลาน ซึ่งก่อสร้างในปี 2453 อายุร่วม ถ้านับตาม พ.ศ. ก็ประมาณ 106 ปีนะครับ ปัจจุบันก็มีสมาชิกหรือสัปปุรุษในมัสยิดแห่งนี้ประมาณกว่า 2,000 คน ในส่วนของมัสยิดนะครับ คงจะเอ่ยเพียงแค่นี้นะครับ เพราะตั้งใจจะพาพี่น้องนะครับ ไปตะลอนทัวร์ร่วมกับผมนะครับ เริ่มจากร้านน้ำชานะครับ ร้านน้ำชาในย่านช้างคลานนี่ก็มีมากมายหลายร้านกันจริงๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นย่านที่มีความหนาแน่นของชาวมุสลิมนะครับ เราก็จะพาไปชมในร้านที่ผมมักจะไปรับประทานหรือไปดื่มก็เป็นประจำ ก็เริ่มจากร้านสภากาแฟนะครับ ร้านสภากาแฟก็ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนวิชัยวิทยานะครับ ย่านถนนช้างคลานก็เป็นร้านยอดฮิตนะครับ ผู้คนมากมายหลากหลายนะครับ สับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันตลอดเวลานะครับ เรียกว่าต้องใช้บัตรคิวกันเลยทีเดียวละครับ เพื่อจะรอดื่มด่ำกับความอร่อยและอาหารของร้านแห่งนี้นะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งถนนเจริญประเทศนะครับ ปากซอยมัสยิดช้างคลานก็จะมีร้านน้ำชาชื่อว่าร้านพี่แดงหรืออ้ายแดงนะ ชานมที่นี่เขาจะอร่อยมาก เพราะเขาจะเติมนมสดจากเต้านะครับ คือนมสดนมวัวแท้ๆ นะครับ เหยาะเข้าไปในแก้วชาของเรา มันก็ทำให้รสชาติของน้ำชานะครับ หอมทั้งชา มันทั้งนมสดนะครับ ร้านนี้ก็น่าจะมาถึงเชียงใหม่ก็น่าจะแวะมาชิมมาทานกันนะครับ ในเรื่องของรสชาที่ได้อรรถรสยิ่งนักนะครับ ก็เลยออกมาทางด้านหน้าของโรงแรมอัลฟารุกเก่านะครับ ก็จะมีร้านน้ำชาเก่าแก่อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คนในพื้นที่ก็เรียกว่าร้านพี่ตุ้มหรือป้าตุ้มนะครับ ร้านนี้ถือว่าครองใจคนรุ่นเก่านะครับได้เยอะเลยทีเดียวเพราะว่า ไปแต่ละครั้งก็เห็นขาประจำแต่ละท่านนะครับก็อายุเลยเลข6แล้วครับเป็นผู้มีประสบการณ์ มากมายหลากหลายนะครับมาแลกเปลี่ยนกันที่นี่นะครับ ร้านน้ำชาโรตีที่นี่นะครับก็ เป็นความเก่านะครับเป็นหนึ่ง ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันพิสูจน์ได้จากระยะเวลาการขายก็ถือว่า ลาเป็นร้านแรกๆนะครับในย่านนี้เหมือนกัน นะครับก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับร้าน มุสตาฟาร้านน้ำชาสุดฮิตของย่านถนนเจริญประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ที่นี่เขามีสารพันเมนูโรตีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตีพิซซ่าโรตี ไส้ไก่หยองนะครับก็อีกหลายๆชนิดนะครับที่ แปลกๆใหม่ๆที่หาทานได้ยากนะครับก็ ร้านมุตฟาเนี่ยเขาก็จัดมาให้นะครับสำหรับผู้ที่มีความพิสมัยในเรื่องของ โรตี ก็บรรยากาศภายในร้านกาแฟแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าทางเหนือทางใต้ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับ ผู้คนหลากหลายอาชีพครับก็จะมาร่วมนั่งจิบน้ำชากินโรตีร่วมเสวนา คุยกันได้ทุกเรื่องครับแล้วแต่ใครจะนำประเด็นอะไรมาพูดคุยร้านน้ำชาเป็นดังสภาของชุมชนมีการถกเถียงวิเคราะห์เรื่องราวในประเด็นต่างๆอย่างเอาจริงเอาจังดูแล้วน่าสนใจนะครับร้านน้ำชาย่านช้างคลานจึงเป็นอีกหนึ่งวิถีของคนที่นี่นะครับ รายงานโดยชุมพลศรีพี่น้องครับก็ย่านช้างคลานนะครับเราก็ถือว่าเป็นย่าน เก่าแก่ของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายเบงกาลีนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ซึ่งมีประวัติอันยาวนานนะครับเนาะเป็น
100 กว่าปีครับ
100 กว่าปีนะครับถือว่าเป็น
ครับ
ชุมชนมุสลิมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับครับ
เรื่องของวิถีเรื่องของการเป็นอยู่นะครับแทบจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับ
ครับครับ
พี่น้องในพื้นที่นะครับต่างกันก็เพียงศาสนานะครับเนาะเรื่องของกินของว่าโดยเฉพาะร้านน้ำชานะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับผม
ก็มีมากมายหลายร้านในพื้นที่นะครับเนาะ
<laughs> ครับครับบ้านเหนือบ้านใต้อะ
ครับผมก็ร้านน้ำชาก็ถือว่าเป็น
<laughs> ครับ เสน่ห์ <laughs> ครับ
เสน่ห์แล้วก็เป็น
จุดรวมพล
จุดรวมพลเป็นศูนย์รวมข่าวสารนะครับ
<laughs>
ที่ทุกคนนะครับมีทั้งข่าวจริงข่าวเท็จนะครับเข้าไปอยู่ด้วยกันส่วนสปะสเปซนะครับแม้กระทั่ง
ครับ เหล่าน้ำชาคือที่มาของข่าวสาร
ครับ ที่มาของข่าวสาร
<laughs> ครับ
เรื่องเจ้าบ้านนะครับมีในห้างหมดนะครับ
ครับครับ
ก็ว่างๆก็ไปดูไปนั่งวงน้ำชาดูนะครับ
<laughs> ได้มุมมองหลากหลายครับผม
เพื่อจะได้มุมมองเพื่อจะได้สาระอย่างมากมายหลายอย่างนะครับเนาะ
<laughs> ครับได้ครับมีครับมีมากครับมีมาก